ขั้นตอนการสร้างรายได้เข้ามาทำยังไง หน้าที่แรกของพวกเรา ทำยังไงรู้ไหม นะไม่ต้องขายไม่ต้องสอนเพราะว่าขายแล้วก็สอนไม่เป็น โอเคไหม หน้าที่ของพวกเราคือ สร้างยอดดาวน์โหลด นะ ออกไปโปรโมทแอปออกไปแนะนำแอปไปบอกต่อแอปผ่านลิงก์ตัวเอง ส่วนหน้าที่ขายและหน้าที่สอนเป็นหน้าที่บริษัท เพราะฉะนั้นคนที่โหลดแอปกับเราหรือคนที่อยากจะทำธุรกิจทำแค่นี้ในช่วงแรก แนะนำแอปอย่างเดียวและทำการตลาดอย่างเดียว บริษัทเราจะมีกลุ่มขายสินค้า มีแอปขายสินค้าและก็จะมีกลุ่มสอนงานให้ โอเคคน มีหน้าที่เรียน แล้วคนที่โหลดแอปกับคุณก็มีหน้าที่เรียนคุณไม่ได้มีหน้าที่ไปสอนเขาเพราะว่าเรียนรู้โดยตรง กับทางบริษัทง่ายกว่า นะครับส่วนจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ก็ย่อมทำได้แต่เรื่องสอนเรื่องเทรน ให้เรียนกับบริษัทโดยตรง เข้าใจยังวิธีการทำงาน นะ ไม่ต้องขายเอง แล้วก็ไม่ต้องสอนเองด้วย ใครอยากกินสินค้า นะอ่ะพาเข้ามาใครอยากทำธุรกิจอ่ะพาเข้ามา ใครอยากเรียนพาเข้ามา เคลียร์ไหมเอ่ย